เราอบรมจิตใจไม่ได้หมายความว่าตามใจดูว่าใจของเราจะไปไหน ต้องมีงานให้ทำ คืองานสมาธิ งานลมหายใจของเรา ตั้งใจว่าจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ต้องรักษาความตั้งใจนั้นไว้ ทีนี้ใจส่วนอื่น มันก็จะหนีเที่ยว ใจของเราเหมือนคณะกรรมการ หลายความคิดหลายความเห็น แต่ส่วนมากมันจะซ่อนตัว เพียงแต่ว่า เราคิดเรื่องนี้ไหลไปเรื่องนู้นไหลไปเรื่องนี้ตามไปเรื่อยๆไม่มีจุดหมายปลายทางเพียงแต่ว่านึกอยากคิดก็คิดไป แต่ว่าถ้าจะเข้าใจจิตใจของเราต้องรู้จักห้ามเขาบ้าง เขาจึงจะบอกเหตุผลว่าเขาอยากจะไปเที่ยวเพราะอะไรเพื่ออะไร ถ้าว่าไม่ห้ามเขาเขาจะไม่บอกเขาจะเที่ยวเฉยๆนี่ถ้าเราอยากจะรู้เรื่องภายในจิตใจของเราต้องห้ามเขาบ้าง แต่ว่าห้ามไม่ใช่กักขัง ก็ให้มีงานทำที่น่าทำงานสมาธิทำจิตใจของเราให้มันตั้งมั่นอยู่กับอารมณ์ที่สบาย แต่งลมหายใจเข้าออกไม่ยาวเกินไปไม่สั้นเกินไปไม่ลึกเร็วช้าเดินเกินไปเดินเกินไปพอดีทุกอย่าง ก็เป็นงานที่น่าทำก็ลม เป็นธาตุในตัวของเราที่รักษาธาตุอื่น ช่วยสุขภาพของร่างกายได้แล้วก็สุขภาพของจิตใจของเราก็พลอยดีไปด้วย ถ้าคิดจะ ไปที่อื่นบอกว่ามีงานที่จะต้องทำนี่ต้องรักษาตัวของเราให้ดี เราจะได้รู้เรื่องของจิตใจของเรา ท่านบอกว่าจุดประสงค์ในการภาวนาอันหนึ่งคือคิดสิ่งที่อยากจะคิดส่วนสิ่งที่ไม่อยากจะคิดไม่ต้องคิด แต่จิตใจของเราก่อนที่จะถึงขั้นนั้นต้องรู้จักห้ามเขา เราจะได้เข้าใจเหตุผลของเขาบ้าง